ข้อนี้เวลาคิดนะครับเขาบอก ลองดูโจทย์กันนะครับ บอกว่าถ้ามีจำนวนอยู่จำนวนหนึ่ง3 20 105 แล้วเอาจำนวนใหม่จำนวนหนึ่งไปบวก เข้าไปนะครับ จะได้ จำนวน อีกขึ้นมาใหม่เป็น ลำดับเรขาคณิต3พจน์เรียงกันนะครับ อยากรู้ว่า ตัวเลขที่เอาไปบวกเนี่ยคือเลขอะไรนะครับ เราก็สมมุติเลขนั้นขึ้นมาเป็น x ครับ x เราก็จะได้จำนวน ใหม่ขึ้นมาเป็น x บวก3ถัดไปก็จะเป็น x บวก20นะครับ แล้วก็ x บวก105 3จำนวนเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ เราก็ใช้ความรู้เรื่องลำดับเรขาคณิตมาหาคำตอบนะครับ เพราะว่าเราทราบว่า 2 ตัวนี้หารกันเท่ากับ 2 ตัวนี้หารกัน นะครับ เพราะว่า เท่ากับ r นั่นเองนะครับ เอามาหารกันก็เท่ากับ r เราก็จับมาหารกันเลยนะครับ เอา x บวก20 ตั้ง หารด้วย x บวก3อธิบายเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกัน เช่นเรามี 2 4 8 อันนี้เป็นลำดับเรขาคณิต เราทราบว่าเอา 4 หารด้วย2เนี่ยก็เท่ากับ 8 หารด้วย 2 เพราะว่าเท่ากับผลเท่ากับอัตราส่วนร่วมนะครับ เช่นเราทราบว่าเอา 4 หารด้วย 2 เท่ากับ 8 หารด้วย4นะครับ ซึ่งเท่ากับ 2 นั่นเอง เราก็ใช้ความรู้นี้มาแก้สมการนี้นะครับ โอเค ทำต่อ เมื่อกี้เราเอาคู่นี้แล้วเราเสร็จแล้วเอาคู่นี้บ้างครับ คู่นี้ก็จะได้ x บวก105 หารด้วย x บวก20โอเค เสร็จแล้วก็ คูณไขว้นะครับ หรือว่าย้ายข้างก็ได้นะครับ ก็ได้ x บวก20 คูณ x บวก20บวก20ก็จะได้เท่ากับ x บวก105แล้วก็ x บวก3มานะครับ เลื่อนหน่อย เราคูณเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ x คูณ x ได้ x กำลังสอง หรือถ้าท่องสูตรได้ก็หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองไปได้เลยนะครับ x กำลังสองบวก x คูณ20 ได้ 20x 20คูณ x ก็ได้ 20x รวมกันก็เป็น 40x นะครับ 40x 20คูณ20 ก็เป็น 400 นี่ก็จะได้ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณ3ได้ 3x อันนี้ก็ได้ 105x รวมกันก็เป็น 108x 108x 105คูณ3โอ้โห3 55 ได้15 3 1 3ได้315โอเค แก้สมการนะครับก็ ย้ายไปนะครับก็เป็นลบ x กำลัง2ไปลบ x กำลัง2นะครับ เขียนเลยก็ได้ยาวๆหน่อยไม่เป็นไร x กำลัง2ย้ายมาก็เป็นลบ x กำลัง2ครับย้ายตัวนี้มานะครับ ย้ายมา บวก 40x แล้วก็อันนี้ก็เป็นลบ 108x นี่ก็ไปลบนะครับบวก400แล้วก็ลบ315เท่ากับ0ฝั่งนี้หมดแล้วนะครับ ตัดกัน ใส่สีเหลืองตัดก็ตัดกันนี้ได้ลบเท่าไหร่เอ่ย ลบ 68x ครับ จริงตัวเลขไม่เป็นไร ได้ บวก 85ครับแล้วก็ เท่ากับ0นะครับก็ย้าย85ไปลบนะครับก็จะเป็นลบ85อันนี้ย้ายไปหารนะครับก็จะเหลือแค่ x อันนี้ก็จะเป็นหารด้วยลบ65 68ตัวเลขประหลาดเชียว โอเคตัดกันนะครับเครื่องหมายลบตัดกันนะครับ85กับ68จะได้เป็นคำตอบออกมานะครับว่า x ก็คือ85ส่วน68อันนี้ตัดกันไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้นะครับเป็นจำนวนใหม่ เลข แปลกไปหน่อยโอเค ฉะนั้นจำนวนใหม่ที่ได้จำนวนที่เอาไปบวกก็คือ85ส่วน68ส่วนจำนวน ทั้ง3จำนวนนี้ก็ลองเอาบวกกันเองนะครับถ้าเกิดอยากทราบ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ คอนเซปต์ของข้อนี้ก็คือเราทราบว่า ผลหารระหว่าง2จำนวนเนี่ยเท่ากันนะครับก็คือ r นั่นเองตรงนี้ก็คือ r ตรงนี้ก็คือ r ครับเพราะฉะนั้นเราก็จับมาเท่ากันได้เลย แก้สมการออกมาครับโอเคสวัสดีครับ